ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากนะครับ อาหารบนโต๊ะตรงนี้เดี๋ยวแนะนำให้ทราบว่าอะไรเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆตอนนี้ครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพบุกเซ็นทรัลบางนาครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคมเลยนะครับ เราจะเอาวัตถุดิบจากทั้งประเทศเลยนะฮะมารวมกันไว้ที่เซ็นทรัลบางนาและปรุงสดๆขึ้นไปเลย
ใช่
ก็อย่างที่พี่อ๊อฟบอกแหละว่าตรงเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมว่าอร่อยเพราะอะไรรู้ไหมปรุงในหน้าห้างเอามาขายในห้าง แล้วของเด็ดของดีของดังบอกเลยว่าเหนือใต้ออกตกรวมกันที่เซ็นทรัลบางนาแน่นอน
ใช่
ความอร่อยมันต้องมาพร้อมกับความสดเพราะฉะนั้นความ
ครับ
ครับ
สดจึงสำคัญมากเพราะฉะนั้นการปรุงของเราไม่ได้ปรุงมาจากบ้านปรุงที่นั่นเลยและจำหน่ายที่
ฮะ
ใช่
นั่นและก็ครัวคุณต๋อยต้อง
อร่อย
อร่อยอันนี้สำคัญมากนะฮะเจอกันตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่
อร่อย
18 กรกฎาคมนะครับเซ็นทรัลบางนาเชิญพ่อแม่พี่น้องแถบนั้นไปกันให้หมดเลยนะครับ
ครับ นี่ก็อร่อยอ่ะนี่อร่อยอร่อย
อร่อยเลยครับอร่อยนะฮะ
เดี๋ยวคุณ
ต้องอร่อยแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของอร่อยแถวนี้เขาพูดถูกเลยเพราะเขากินทำให้ผมอิจฉา
ครับ
จริงๆผมอยากกินไอ้นี่มากเลยผมอยากจะเปิดกิน
ผมไม่อยากกินในนี้เป็นลอดช่อง
จริงป่ะผมอยากจะนี่เราช่องแต่
ใช่ แล้วผมก็อยากกินข้าวหมกผมอยากกินอันนี้ซุปผมอยากกินตัวถ้วยนั้นด้วย
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
อ๋ออันนี้คือหิว
ตะกะ
ว้าย
นี่นะฮะวันนี้อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่
พุทธ
พุทธ
พุทธมณฑล
มณฑล
มณฑลสาย
สาย 2
สาย
2
2ร้านข้าวหมกไก่สยามหาง่ายครับถ้ามาจากทางฝั่งเพชรเกษมนะครับร้านจะอยู่ริมถนนด้านซ้ายมือติดกับธนาคารกรุงไทยก่อนถึงสี่แยกทศกัณฐ์นิดเดียวเองครับหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับ ร้านนี้นะครับเปิดมาแล้วเกือบ30 ปีครับสมัยก่อนแถวๆนี้นะฮะไม่ค่อยมีร้านข้าวหมกไก่ พ่ออาร์ตและก็แม่อ้อเนี่ยก็เลยเปิดสูตรในหนังสือแล้วก็ลองทำครับลองผิดลองถูกแถมยังมีลูกค้าที่เป็นคนอิสลามเนี่ยมาทานแล้วเขาก็ให้คำแนะนำอีกด้วยจนได้สูตรเด็ดสูตรนี้มาทำให้ทุกคนได้ลิ้มลองเมนูเด็ดๆที่ร้านนะครับเขามีทั้ง ข้าวหมกเนื้อ ซุปเนื้อ ซุปหางวัว ซุปไก่และที่ห้ามพลาดเลยนะครับนั่นคือข้าวหมกไก่ตัวท็อปเลยครับเคล็ดลับนะฮะวัตถุดิบเนี่ยสดใหม่ครับปรุงขายกันแบบวันต่อวันทำตั้งแต่ตี 3ตี 4กว่าจะได้ขายก็7 โมงเช้าเลยนะฮะ ข้าวเนี่ยเม็ดสวยมากหอมกลิ่นเครื่องหมกตัวไก่เนี่ยส่วนเนื้อเนี่ยเนื้อนุ่มแล้วก็แน่นมากทำใหม่ต่อเนื่องตลอดทั้งวันเลยถ้าของเหลือนะฮะร้านนี้ไม่เก็บมาขายนะครับทิ้งทั้งหมดเพราะเรื่องการรักษาคุณภาพคือหัวใจสำคัญครับของร้านนี้ไฮไลท์อีกอย่างก็คือทุกเมนูไม่ใส่ผงชูรสและสารกันบูดครับถ้ามาแถวพุทธมณฑลห้ามพลาดนะครับข้าวหมกไก่สดๆใหม่ๆสดซุปร้อนๆคู่กันไปรับรองว่าสุดยอดครับอย่าลืมปิดท้ายด้วยของหวานนะครับวุ้นมะพร้าวเต้าหวยนมสดลอดช่องน้ำกะทินะครับปัจจุบันครับลูกชายลูกสาวน้องไอน้องไอซ์เนี่ยมาสืบทอดต่อแล้วนี่คือ ร้านข้าวหมกไก่สยามพุทธมณฑลสาย 2 วันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี
นี่เลยนะครับนี่เลยครับ
่ บอกเลยผู้ชมว่ามาขนาดนี้นะครับผมของมาเองไม่ได้
ครับ
ใช่
เจ้าของร้านนำมาให้เราและ
ถูกต้อง
นั่งอยู่ในสตูนะครับสวัสดีคร
ครับผม
นี่ครับ
ับ
สุภาพสตรีคือพี่อ้อคือเจ้าของผู้บุกเบิกมาเลยครับ
อ๋อเจ้าของ อันนี้ลูกชายเขา
คุณไอ
ไอเนี่ยพูดดีมาก
คุณไอ้แล้วขวามือนั่นคือลูกชายคุณสุดท้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กันแก่นะหน้าแก่ไปหน่อยฮะ
อันนี้คือทีมอันนี้คือทีมที่อยู่กันมา
เป็นทีมงานอยู่กันมา30 ปีแล้วนะครับ
ครับ
แต่ที่น่าชื่นชมในลูกเขาพูดไอเขาพูดบอกว่าทำไมแม่ทำอันนี้ แม่ทำธุรกิจครับแม่เขาพูดคำนี้แม่ทำธุรกิจแม่มองหาหนทางและเส้นทางธุรกิจในสมัยนั้นแถวนั้นไม่มีอะไรขาย
ครับ ครับ
ถูกไหม
ฮะ
เด็กแบบนี้ดีคือเขาเข้าใจความจริงก่อนว่าหนึ่งแม่ทำธุรกิจเมื่อแม่ทำธุรกิจแม่เลยต้องเรียนรู้มากๆเพราะว่าเมื่อไม่มีมันต้องอร่อยมันถึงจะอยู่ได้แล้วมันอยู่ได้นานตั้ง30
ครับ
ปีลูกไปสืบต่อนะลูกนะ
ครับ
ไปทำนั่นนะแต่ตอนนี้ลูกจะไปทำอะไรก็ช่างอันนี้นะฮะ
<laughs> ลูกรออยู่แล้ว
ลูกรอไปเลยนะฮะ
นี่คือร้านข้าวหมกไก่สยามตัวข้าวหมกหอมมากคุณผู้ชมหอมจริงๆเม็ดข้าวนุ่มดีจังเลยพุทธมณฑลสาย 2นะว่าเปิด 7 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นปัจจุบันนี้ก็เบาๆครับมีอยู่ 10 สาขา
ครับ
นะครับแล้วก็
อะไรนะ
10 สาขาครับ
ขา
สาขามีอยู่ 10 สาขาครับแบบเนี้
โอ้โ
ไอ้ยะ
ยแล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆเอาละแต่ที่
ห ไป
ถาม
แน่ๆ
ขอถามก่อน
รสชาติเป็นไง
อันนี้ทำเองไหมครับ
วุ้นทำเองป่ะ
เอาดีๆ ทำอร่อยมาก
จริงป่ะ ทำเองจริงป่ะ เก่งเอาทุกอย่างทำเองหมด ไม่น่าเชื่อปิ่นโตนี่ยังทำเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ต้อง
ข้างใน
ข้าวหมกเนื้ออร่อยมากตัวข้าวหมกหอมเหลือเกิน
คือกินแล้วมีความสุขอ่ะ ก็พอเข้าใจแล้วเมื่อกี้พออ้อพูดผมไม่รู้มาก่อนว่า10 สาขาก็พอเข้าใจแล้วคือถ้ามันไม่อร่อยขนาดนี้มันไม่ได้ฝีมือขนาดนี้มันมี10
มันไปไม่ได้อะ
สาขาไม่ได้
แล้วที่สาขาอยู่มา30 ปีคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามันต้องอร่อยจริงคุณผู้ชม
ร้านข้าวหมกไก่สยามนะครับเฉพาะที่พุทธมณฑลสาย2เนี่ยเปิด 7 โมงเช้าแล้วปิดอีกทีตอนแค่ 4 โมงเย็นก็ปิดแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าครัวคุณต๋อยยกทัพเปิดตามห้างนะฮะห้างเปิดเราก็เปิดห้างปิดเราก็ปิดตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลบางนาลาน
ครับ
ครับ
กิจกรรมชั้น1ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่18อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ70
ครับ
กว่าร้านค้าอยู่ที่นั่นนะฮะเมนูประมาณ400 กว่าเมนูรอท่านอยู่นะครับอย่าพลาดครับพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนอร่อยไหม
อร่อย
ก็ช่อง
ตัวนิ่มมาก
ฉันเกลียดฉันไม่ได้กิน สักครู่นะครับสักครู่เดียวครับ หอยจ้อกันเชียงปูจัมโบ้ไส้ทะลักครับ อร่อยจริงๆ
แล้วทำแบบนี้อย่างเดียวโดยเฉพาะ
มันอร่อยมากเลย
เอามานี่ไม่ต้องเอาลูกกลับเดี๋ยวมันหนักนะไหมนะ
ครัวคุณต๋อย